สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมค่ะ เพิ่นได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือ LONG LIFE...Thai Fit นะคะ เฉลิมพระเกียรติ เชิญชวนชาวจังหวัดนครพนม ได้มาออกกำลังกายสร้างสุขภาพที่เข้มแข็งนั่นเองค่ะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะ โดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ได้จัดกิจกรรม LONG LIFE...Thai Fit นะคะ ฟิตกาย ฟิตใจ ออกกำลังกายทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายปรีดา วรหาญ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม ได้เป็นประธานในพิธี ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ เปิดกรวยดอกไม้เบื้องหน้าที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมกับมีการกล่าวนำคำถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งก็มีบุคลากรทางการแพทย์ และกะทางสาธารณสุขร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนม เพิ่นก็บอกว่ากิจกรรมฟิตกายฟิตใจออกกำลังกายทั่วไทย ก็เป็นการสื่อสารเชิญชวนให้ประชาชนได้มาออกกำลังกาย รวมทั้งเป็นการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน ได้หันมาใส่ใจสุขภาพหลายขึ้น โดยการออกกำลังกาย และกะโภชนาการ นับคาบลดป่วยเพื่อที่จะนำไปสู่การป้องกันโรคบ่ติดต่อเรื้อรังนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายในช่วงที่อากาศหนาวๆแบบนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับ เป็นกิจกรรมที่สามารถร่วมกิจกรรมกันได้ในช่วงนี้นั่นเอง และที่สำคัญซอยให้พื้นที่ต่างๆ
ค่ะ
นะครับ มีเรื่องของการสุขภาพร่างกายแข็งแรงนำ ซอยการเฮ็ดกิจกรรมจิตอาสาก็เดี๋ยวเรื่องของพื้นที่สะอาดนั่นเองครับ